มีหนุ่มน้อยเนี่ยนะ นึกถึงสาวๆเนี่ยนะ นึกถึงผู้หญิง นึกถึงสาวๆ ก็เลยสอนให้ฟังว่า โอ้ยนะ ใครเขาชอบเราเนี่ยนะ ซวยเลยแหละนะ ใครชอบเราเนี่ย พวกคนชอบเราคือคนมากเรื่อง คนชอบเราคือคนมากเรื่อง เพราะอะไร เขาชอบเราแสดงว่าเขาจะเอาจากเราใช่ไหม
ใช่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เขาจะเอาจากคุณนั่นแหละ แล้วคุณจะตอบสนองเขาไหวไหม
ไม่ไหว
โอ้โห มันจะมากเรื่องเลย เยอะแยะไปหมดเลย ซวยตายเลย ซวยตายเลย อย่าไปชอบ ถ้าเราไปชอบเขา เราก็จะมากเรื่อง พวกมากเรื่อง มันก็จะไปเอาจากเขาเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอไม่ได้เป็นไง เขาจะให้คุณไหวไหม เขาจะให้ไหวไหม
ไม่ไหวฮะ
ไม่ไหวหรอก เราไปชอบเขา ก็อยากได้นู่นได้นี่จากเขา เขาจะให้ไหวไหมล่ะ
ก็ไม่ไหวฮะ
เออ ให้ไม่ไหว เขาจะเป็นไงล่ะ เราจะให้ไม่ไหวแล้วเป็นไง เราจะสุขไหม ฮะ ให้ไม่ไหวเราจะสุขไหม เราก็ไม่สุขใช่ไหม แล้วเขาจะสุขไหมล่ะ ทะเลาะกันน่ะ โอ้โห เขาให้เราไม่ไหวแล้วเราก็ชังเขา เราก็ทุกข์ เราก็ชังเขาด้วย เขาก็ชังเรา เพราะเราเอาจากเขามาก เขาจะชังเราไหม ชังสิ เอามากจนให้ไม่ไหวก็ โอ้โห
น้องเล็กมองพี่
เขาจะชังเราไหม
มองพี่ทำไม มองอาจารย์
เขาจะชังเราไหม ชังสิ ไปเอาจากเขามากอะ ก็ชังตายเลย จะมีความสุขไหม
ไม่สุข
ไม่สุขหรอก เขาชังเราเนี่ย เราจะเป็นไง มีความสุขไหม ไม่ เออ ไม่มีความสุขหรอก เพราะงั้นอย่าไปชอบเขา อย่าไปชอบเขา อย่าให้เขาชอบเรา โอ้โห ทุกข์ตายเลย
ทั้งรักทั้งชัง
เออ ไม่ได้ ไม่ได้ ทั้งรักทั้งชังทุกข์ตายเลย
ตัวเดียวกันนะน้องเล็ก รักทั้งรักทั้งชัง
เราชอบใครมากเท่าไหร่ เราจะเอาจากเขามากเท่านั้นเท่านั้น จะเอามากเท่าไหร่ ถ้าเราเอาไม่ได้ เราก็ทุกข์ เพราะเราจะเอาจากเขามากๆ เขาก็ให้เราไม่ไหว โอ้โห เขาก็ทุกข์ ทุกข์ตายเลย ทุกข์ทั้งคู่เลย ถ้าเขาชอบเรายิ่งซวยอีก เขาก็จะเอาจากเรา เราให้ไม่ได้เป็นไง โอ้ เขาเอาจากเรามากๆ เราไหวไหม
ไม่ไหวฮะ
ไม่ไหว ทุกข์ไหม ทุกข์ นั่นแหละ สมน้ำหน้า
โอ้ โดน
สมน้ำหน้า สมน้ำหน้า
พี่ไอ้อยู่ใกล้กว่าเพื่อน
นั่นแหละ อย่าไปชอบใคร ทุกข์ตายเลย เราก็ทุกข์ เขาก็ทุกข์ ทุกข์กันหมดเลย ต่างคนต่างเอาจากกันและกันเนี่ย มันทุกข์กันหมดเลย จ้ะ เห็นไหม
ใช่
ซวยตายเลย